แคน มาหาแม่กับพ่อไหมลูก หันหลังปึ๊บเลยก็สิเครียดให้แม่แล้วเนาะสุกจนก้นขี้ทักแอกเลยเนาะ
ขนมจ้ะ
แค่กินไหม เอาเคน คือบ่กินขนมใส่บ่ว่าหิว
หนู หิวบ่จ้ะกินขนมบ่น้าป้อนให้เอาบ่
เป็นหยังน่ะคือบ่ป้อนลูกเจ้าของ
เอาไปแล้วบอดทั้งแม่ทั้งลูก ไปคนละทางแล้ว มาบ่เข้ากันแท้เนาะปานน้ำมันกับน้ำแท้เนาะ พิน ไสโตบอกว่า น้ำเพิงน่ะกลับมาฟื้นความทรงจำได้หลายเติบแล้ว ฮะ ปล่อยไว้แบบนี้บ่ดีเด้ว่าน่ะ ถึงโตสิได้เมียตัวกลับมา โตสิเสียลูกโตไป
ผมก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดคือกันอ้ายปุ้ย ผมพยายามเฮ็ดให้มันดีที่สุดแล้วครับอ้าย ผมก็ได้แค่หวังว่า น้ำผึ้งสิกลับมาหายเป็นปกติคือเก่านะครับอ้าย
ลูกชาย ลูกเป็นผู้ชาย ลูกเป็นผู้ชาย ลูกเขาเป็นผู้ชาย ลูกเป็นผู้ชาย บ่เป็นผู้หญิง บ่เป็นผู้หญิงลูกเขาเป็นผู้ชาย ลูกเขาเป็นผู้ชายผู้ชายผู้ชายลูกเป็นผู้ชาย นึกให้ออกลูกเขาเป็นผู้ชายนึกให้ออกให้นึกออก จับมาได้ ลูกผู้ชายลูกผู้ชาย เอาเป็นไผเอาเป็นไผกันนะ ลูกผู้ชาย
พ่อจ๋า แม่ของหนูอยู่ไหน แม่ยังอยู่ใช่ไหม ทำไมบอกเคยพ่อนา
ลูกเอ๋ยพ่อกำลังพาเจ้าตามหา
หนูอยาก